พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับสำหรับฝน ตกติดต่อกัน อย่างต่อเนื่องนะครับใน ภาคอีสาน นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเลยตอนนี้ โอ้โหหนักเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้กรีดยางมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะสัปดาห์หนึ่งเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ครับสวัสดี อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเช้าแรกนะครับ ที่ได้กรีดยางหลังจากที่หยุดมา หลายวันครับ ประมาณเกือบสัปดาห์ที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าสวนเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันแรก แต่จะมีดเท่าไหร่นั้นจำไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าหยุดนานแล้วก็ ไม่ได้กรีดเลยนะครับ ก็ เช้านี้ ได้ลงมือกรีดได้ไปแล้วครึ่งสวนไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะกรีด ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า กลัวว่า ฝนมันยังมืดอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาตอนไหน ฉะนั้นก็กรีดสักครึ่งหนึ่งเพื่อ รอ หยอดกรดนะครับ ให้มันทัน ก็เอาไว้พรุ่งนี้คืนคืนนี้คืนนี้นะครับ อีกคืนหนึ่งมาซ้ำอีกครึ่งหนึ่ง ดูทิศทางของฝนก่อนนะครับว่าเขาจะให้เรากรีดได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวว่าโรจจะพาเข้าไปชม การไหลของน้ำยางในช่วงหยุดหลายวันทีเดียวครับ เหมือนกับเปิดใหม่เลยทีเดียวนะครับ ดูว่าเจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนี่ยเขาจะให้ผลผลิต มากน้อยอย่างไร หรือการไหล เป็นอย่างไร เดี๋ยวตามบ่าวโรจไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ฝนหยุด นะครับ น้ำยังเต็มโปะเต็มถ้วยอยู่เลยนะ แถวนี้นั้น ไม่ได้กรีด เท่ากันนะครับ คือกรีดแค่ครึ่งเดียว ก่อนฝนตกนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ไหลแรงอยู่ครับ แต่ว่า จะไหลไม่นาน นะครับ เพราะว่าหยุดเป็นนานเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไหลอย่างนี้สักสองหรือสามชั่วโมงนี่ก็ เต็มถ้วยแล้วครับ แต่นี่มันไหลไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปลุยต่อ โอ้ หลังจาก หลังจากที่กรีดผ่านมาได้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ฝนมาครับโอ้โหเกือบไม่ได้ยางนะครับ ฟ้ายังไม่มืดมากนะครับแต่ว่าฝนมาก่อน ยางยังไม่หยุดไหลเลยนะยังติ้งติ้งอยู่เลยบ่าวรถต้องหยอดกดก่อนนะครับ โอ้ เหนื่อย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 สำหรับหน้านี้ ตายตายตาย ต้องแข่งกับฝนเลยครับยางยังไหลดีอยู่เลยนะครับยังติ้งติ้งอยู่เลยเนี่ย อีกสักสามชั่วโมงเนี่ยดังได้อยู่เลยครับ โอ้ย ฝน หน้าฝนนี่ มีทั้งดีทั้งเสียนะครับ ก็คือ ได้ผลผลิตเยอะนะครับนี่ขนาดไม่ได้กรีดตั้งหลายวันนะครับไม่ได้กรีดตั้งเป็นอาทิตย์ แต่การไหลก็ยังไหลดีอยู่นะครับ สามชั่วโมงผ่านไปยังติ้งติ้งอยู่นะฮะ แต่ก็คงว่า ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะว่าฝนมันตั้งเขามาอีกแล้วตกไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะ มาโลดหยอดกดทันก่อน เนี่ยฮะหยอดกดทันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยต่อครับ